โดยมีหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง เช่น คูเมืองโบราณ ไทยเสมาที่ทำด้วย ซึ่งทางราชการ ได้จัดงบประมาณจำนวน 7,580,000 บาทถ้วนก่อสร้างพระบรม
ระวังขานะคะ ระวังขา
โดยจำลอง
ระวังขากันนะคะระวังขาด้วย
สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมา
ใจเย็นเห็นทุกคนครับได้ทุกคนได้ทุกคน
ระวังขา
โดยมีการจัดงาน
แฟนเก่าไปอยากให้ตำรวจมือก็อยาก ได้ทุกคนครับได้ทุกคนได้ทุกคนพี่ได้ทุกคน
จัดให้มีกิจกรรมทั้งกลางวันและกลางคืนประกอบด้วย ขบวนแห่ประเพณี 12 เดือน
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
พิธีบวงสรวงองค์พระบรมธาตุนาดูน
ขยับหน่อยนะครับขยับ
พิธีบวงสรวงปู่ศรีรัตน์
ระวังขานะคะคุณแม่ระวัง
และปูชนียสถาน อื่นๆ 5,000 คน และในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พี่น้องประชาชนภาคเอกชน เป็นอย่างดี และยังมีการประดับตกแต่ง ดอกไม้ไฟแสงสีเป็นที่สวยงาม โดยสำนักงานกองทุนพัฒนาและพิธีได้กรุณากล่าวเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปี 2562 เพื่อเป็นสิริมงคล
นมัสการพระเดชพระคุณ พระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม และพระสังฆาธิการที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านนายอำเภอนาดูน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านผู้มีจิตศรัทธาและพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทั้งหลาย ก็ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปีพุทธศักราช 2562 ในวันนี้ ตามที่ท่านนายอำเภอนาดูน ได้รายงานให้ทราบว่า การจัดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน ได้จัดติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปีวันเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญ การ ในการจัดงานในครั้งนี้ ถือว่าพวกเราในฐานะพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง คงอยู่เป็นสมบัติของชาติ ที่บุตรหลานได้เห็นเป็นแบบอย่าง ถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้สืบทอดต่อไป โดยเฉพาะดินแดนแห่งนี้ มีตำนานที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาในอดีต คือเมืองนครจำปาสัง ซึ่งหลักฐานที่สำคัญคือพระกริ่งสำริด ที่บรรจุพระองค์ขึ้น และได้รับการเชิดชู ให้เป็นพุทธมณฑลอีสาน ชาวจังหวัดมหาสารคาม ตลอดทั้งพุทธศาสนิกชนทุกคน ถือว่า พระบรมธาตุนาดูนเป็นสมบัติของชาติ ซึ่งจะได้ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาให้คงอยู่สืบไป กระผมขอขอบคุณท่านนายอำเภอนาดูน ท่านผู้มีจิตศรัทธาที่ให้การสนับสนุน คณะกรรมการจัดงานและพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจ ร่วมจัดงานนี้ขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ให้พระบรมธาตุนาดูนได้เป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดมหาสารคามและประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือสืบไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีแห่งองค์พระบรมธาตุนาดูน อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดมหาสารคาม ตลอดจนอัญเชิญปวงเทพเทวา ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ผู้มีจิตศรัทธา คณะกรรมการจัดงานข้าราชการพี่น้องประชาชนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปีพุทธศักราช 2562 ณ บัดนี้